หนึ่งสองสาม อีกบันหนึ่งอีกบันหนึ่งอีกบันหนึ่ง อีกบันหนึ่งอีกบันหนึ่งเด้อ ด้วยหนึ่งสองสาม
ไปก่อนไปจับเอาแม่ทัพเนี่ยมันจะเป็นแม่ทัพ ไปน้ำแม่เป็นอย่างไรไป
เตรียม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 ไปไป ตาม เบาแท้เบาแท้เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวเบาแท้วันนี้ สบายดีทุกคนสบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสุขบ่าวลาวใต้เด้อทุกคน มื้อนี้พากันมา แห่เขยทุกคน เพราะว่า งานดองของทีมงานอยู่บริษัทเดียวกันนี่แหละ เอาเมีย ก็เลยว่าพากันมาแห่เขยเตรียมแห่เขยทุกคน นี่งานดองเพิ่น ประสบโชค พรทิพย์ จะหน่อยเตรียมแห่เขยทุกคนถ้าเบิ่งบรรยากาศนำกันว่าเป็นแนวใดงานดองอยู่ที่ประเทศลาว ช่วงนี้อากาศก็ร้อนได้ทุกคนเอ้ย เริ่มอากาศร้อนละ ยามร้อนละ มาฮ้อนหน้างานแล้วทุกคน ทีมงานแห่เขย โอ้ย เตรียมเตรียมจักหน่อยแห่เขย3:30เนาะ มาทุกคนตอนนี้เตรียมแห่แล้ว น้อยถ่ายถ่ายแล้วนะ
ฟันนี่นี่
เออ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
ไปไปไป
เอา โอ้ยเป็นตาสอง
ตามวดได้ลงเยอะ
ยูเฟส90,000เลย
เตรียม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 
เตรียมเตรียมเตรียม
พาเบิ่งบรรยากาศการแห่เขยทุกคน
มามาพี่
เดี๋ยวเขาขออนุญาตถ่าย
เจ้าบ่าวเข้ามา
ถ่ายถ่ายเข้าไปถ่ายไหม
เอาเนี่ยมาก่อนรถไปก่อน เอาเพิ่มก่อน
โอ้
เดี๋ยวเขาขออนุญาตทายหมู่เจ้าบ่าวกันเด้อ
เจ้าบ่าวเจ้าบ่าว
แบ่งกันสองฟากเลยเด้อเข้าแถวเดียวกันเลย
น้อยจับกล้องให้หน่อย จับกล้องให้หน่อย ไปอยู่
จับตัวใจส่ง ไอ้เข้าแถวเดียวกันเลย บ่ต้องซ้อนกันสิบ่เห็นหน้า จะซ้อนกันได้ เสียทึกแล้ว มึงนี่เดี๋ยวเข้ามาโอเค เดี๋ยวผู้สาวนี่ อันมึงนี่จ้อนในหนึ่งเดียวแดดมันทึกหน้า โอเค
โอเคแนมกล้องนี้เด้อทุกคน โอเค โอเคแนมกล้องเด้อแนมกล้องนี้เด้อเจ้า1 2 3 1 2 3แป๊บหนึ่งเด้อ1 2 3ขอกดไลค์แน่เจ้ากดไลค์แน่ โอเค ของนี้มีฮานแน่โดยแป๊บหนึ่งเด้อ
แป๊บนึงแป๊บนึงยังบ่ฮอดคิวเด้อเดี๋ยวเจ้าน้อยเฮาอันนั้นให้ถ่ายรูปก่อน
โอเคเอาเลยไอ้ โดยกล้องนี้แน่เด้อเจ้ากล้องนี้แน่
1 2 3เจ๊ไปหนึ่งเด้อแห้งๆเด้อเอาแห้งๆเด้อ ถ้าบ่แห้งแล้วกินเบียร์ซะก่อน เบิ่งนี่เด้อบ่เอาได้คนทำเลย มือแรกเรียบร้อยไปสินะ เอาเด้อแห้งๆเด้อ1 2 3อีกบันนึงอีกบันนึงอีกบันนึงจุด อีกบันนึงอีกบันนึงเด้อ ด้วย1 2 3เอาไปนี่พอ ผู้บ่าวน้อยข้างหลังนี่เด้อผู้บ่าวน้อยข้างหลังมาถ่าย
เตรียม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 โอ้ได้มือกล้องแล้ว
บ่าวเหลือน้อยวะ บ่าวเหลือน้อย
ไปนี่ผู้บ่าวน้อยเลยแบ่งไปเบิ่งกันเด้แบ่งไป
ฟังนี่เด้อเจ้า โดยฟัง
มีอะไร มีอะไร
เดี๋ยวเลย มาทางหน้าเนี่ยเจ้ามาถ่ายรูปนะ มาถ่ายรูปทางหน้า ไปไป มีทางถ่ายรูปมีไปทางหน้า ไปไปไป ไป ตัวสีงามสำนี่
รถปีกรถนะ
งามสำนี่เอา ไปลูกไปไปทางหน้า มันต้องใช้เวลาดิ เงินค่าเสริมสวยมาก
หมู่เจ้าบ่าวนี่คือรอเลยว่ะ เปิดเกิน เตรียมแห่แล้วทุกคน จะนอนจะนอน
ตีอยู่ของก่อนเขาเนี่ย ช่วยลดได้ ไปก่อนไป เอาแม่ทัพเนี่ย พวกเจ้าเป็นแม่ทัพ ไปนำแม่นี่เป็นหยังดอก ไป ไป ไป
เตรียม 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 ไป ไป ตาม เอามีด
ว่าไปไหน ว่าไปไหน
ตื่นเต้นเด้เจ้า
ยังบ่ได้เห็นเจ้าสาวจะย่างไป
เจ้าบ่าวตื่นเต้น เจ้าบ่าวตื่นเต้น
แมว ฟังเรื่องเคียง เรื่องเคียงอีก เมื่อละจำระวัง จำแล้วฟังเร่งอีกนะ เร่งตู้ไปแล้ว
เอาม่วนเลยดิ
โทรศัพท์แล้วจำละ
แม่เฒ่าออกให้ก่อนเด้อ กินก่อนคนหลังเนาะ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 อีแม่
เบาแท้เบาแท้เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวเบาแท้วันนี้
เจ้าบ่าวแต่งกายใส่เสื้อสีไทยนุ่งเสื้อไหมเพียงแพ้เจ้าสาววันนี้ใส่สุดสีแดงเจ้าสาววันนี้ใส่สุดสีแดง มาสมกันแท้สมกันแท้
ขึ้นไปแล้วเจ้าบ่าวขึ้นไปแล้ว
น้องแพง บ่พอแต่งน้องอย่าเสียใจ ได้กันแล้วจะหามาแทนให้ ได้กันแล้วจะหามาแทนให้หากบ่พอเท่าใด แม่เฒ่าออกให้ก่อนเด้อ กินก่อนคนหลังเนาะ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 อีแม่ เจ้าบ่าวแต่งกายใส่เสื้อสีไทย
ไปดี ไปดีโดย โดย
สบายดีสบายดี
สบายดี ไหม
สบายดีฮัลโหลซ่องสุกบ่าวลาวใต้ โอเคเอามาถ่ายรูปมา
มาถ่ายเอาเพิ่น จะได้ยินดีนำยินดีนำเจ้าบ่าว
ขอบใจขอบใจที่มา
จิกูยืนนั่งอยู่ใส่
นี่นะโอ้เอมินมา
เอาเดี๋ยวถ่ายก่อนเดี๋ยว
โอเคเดี๋ยวเจ้าสาว
ตาราง โอเคเดี๋ยวกล้องด้วยเจ้า โอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม โอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม โอเค
มินิฮาร์ท
โอ้ ใส่เป็นตาเป็นแม่ ภาษา ไปซื้อยุทธ แคมป์ของมา
หาอีกมาหนึ่งครับ มีมินิฮาร์ทมีฮาร์ท
โอเค แนมกล้องเด้อ โอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเค
จับเสาจับเสา เดี๋ยว
ไปจับเสา โอ้ยฝากไอ้ไปจับให้ไหนมีแฟนไอ้ซุกกับแฟนเออ ไอ้บี้จับกล้องกัน
จับกล้องกันเลย
โอ้อินฟลูเอนเซอร์
โอ้สบายดี
สบายดี
สร้างภาพได้ <laughs> บ่แม่นแล้ว
โอเค โดยแนมกล้องนี้เด้อเจ้าสาวโอเคแนมกล้องเด้อหนึ่งสองสาม เจ้าบ่าวออกขาออกน้อยหนึ่งเจ้า โอเคโดย
โอ้ได้จ้างค่าตัวเพิ่มไหม
โอเค แนมกล้องเด้อเจ้าทุกคนแนมกล้องเด้อโดยไปก่อน โดยแนมกล้องเด้อโอเคหนึ่งสองสาม โอเคขอไม้เด้อหนึ่งสองสามขอมินิฮาร์ทเด้อเจ้า โอเคหนึ่งสองหนึ่งสองสาม เต็มเด้อเจ้าหนึ่งสองสาม โอเค
ขอบใจ โอเคทำอย่างไรจริงๆ ไอ้หัวคู่
ฮะ โอ้ย บอลล่อจะถ่ายลายนะ พรีเวดดิ้งตีตัวนี้งานพรีเวดดิ้งตี ไอ้สุกจุดมาร์ค โอ้งานพรีเวดดิ้งเนาะ
ยินดีนะ ยินดีน้อยเด้อเอาบ่แม่เด้อ คนละงาน มา ขอบใจขอบใจ โอเค มา ใส่กี่คุยเสีย
มีคนนั่งแล้วมีคนนั่งแล้ว
ยาคือนะ คิดว่าสิบ่มีโต๊ะหนังซะดอก แสดงว่าจะมาแต่จังโมง มาแต่จังโมง
มาบางนึงนี่แหละ
เออ เอาอย่างเบียร์
กินข้าวภาษา
โอ้โห
ใส่เบียร์เลยแหละ
มาแล้วพร้อมหน้าพร้อมตา สาวเลย
ยาสูบ ที่ถาม
เข้าสู่งานวิวาห์มงคลของทั้งผู้เป็นลูกและทั้งผู้เป็นหลาน อยู่ที่สถานที่ของเฮือนของทั้งเจ้าบ่าวและทั้งเจ้าสาวของทั้งเจ้าภาพได้คอยต้อนรับ
เดี๋ยวเฮาสิพามาเบิ่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเด้อทุกคน น่าฮักแฮง
ด้วยน้ำใจไมตรีจิตกันและกันเนาะและในโอกาสเลิกกันยามดีในโอกาสต่อไปนี้ก็ได้มาฮอดเลิกกันยามดีกันแล้วต่อไปอยากขอเชิญทั้งเจ้าบ่าวและทั้งเจ้าสาวพร้อมด้วยทั้งพ่อดองแม่ดองทั้งสองกับสองฝ่ายพาลูกพาหลานจูงแขนก้าวเข้าสู่ประตูวิวาห์เพื่อจะได้สละความพิเศษในระดับเวทีในโอกาสต่อไปนี้ขอเชิญ
สมกันดีสมกันดี
และถือว่าตอนนี้ทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวและพร้อมด้วยทั้งพ่อดองแม่ดองทั้งสองกับสองฝ่ายกำลังพาลูกพาหลานจูงแขนก้าวเข้าสู่ประตูวิวาห์ในระดับเวทีกันในโอกาสนี้ขอเสียงตบมือดังต้อนรับทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวกันแด้ แก้วนี่ก็เสียงตบมือคือกำลังใจของทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวยิงอยู่ซ้ายซ้ายอยู่ขวา พ่อดองแม่ดองทั้งฝ่ายยิงอยู่ทางฝั่งทางซ้ายพ่อดองแม่ดองทั้งฝ่ายซ้ายอยู่ทางฝั่งทางขวากันแล้วกันเอาอยู่ทางหน้ามิเอาอยู่ทางหน้าอาราโฮมเลยเนาะ เอาโฮมนางงานเลยเนาะถ่ายโฮมนางงานเลยเจ้าเป็นพิเศษ
และนี่ก็คือเจ้าบ่าวเจ้าสาวทุกคน
จากนี้ก็ถือว่าเป็นทั้งสม
จงได้ มาใน ผัวเดียวเมียเดียว สมหวังในเลือไทย ท่านหวังสิ่งใด ก็จงได้สมดังวาจี หวังมีลูกสายขอให้คนหูดี หวังได้ลูกนาลี ขอจงมีลาสีหุ่ง เมื่อท่านทั้งสองสมปองเป็นคู่กันแล้วได้เป็นผัวที่เมียแก้วแน่แล้วด้วยความฮัก ໝັ້ນ ຫາກຜິດພລັ້ງໄປ ໂປດຈົ່ງອະໄພຕໍ່ກັນ ສຸຂີຊົ່ວນິດນິລັນ ຈົ່ງສຸກສັນໃນວັນວິວາ. ເອົາ ມ່ວນຊື່ນກັນຕໍ່ເລີຍເນາະ. ເອົາ ຍາວກັນຕໍ່ເລີຍ. ເຮີ້ຍ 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 ເອົາ ແຫ່ນາງແມວ ນາງແມວ.
ໃນເກົາຫຼີ ໄຫວບໍ່?
ສຽວໆ ສຽວໆ.
ແຕ່ວ່າຕາບໍ່ຄືເກົ່າແລ້ວເນາະ.
ບໍ່ຄືເກົ່າແລ້ວ.
ຍາຍຊີ ອັນເປີດຄິວຄໍລາເຈນ.
ຮອດໂມງແລ້ວຫວາ? ຮອດໂມງແລ້ວຫວາ?
มาแล้วห้องเมือง
โอเคทุกคน คลิปนี้ก็สิได้กลับแล้ว คลิป ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจมางานดองทีมงานเฮ็ดเวียกนำกัน ผู้นี้อยากเว้าผู้นี้อยากเว้าเว้าหยังเว้าหยังมีหยังสิเว้า มีหยังสิเว้า
เมาดูเหตุการณ์วันนี้ดิ ฮะทั้งเสียใจและก็ดีใจ
มีหยังในใจก็เว้าออกมาเนาะ <laughs> เออ โอ้ยคัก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  หมู่มีเมียก็ดีใจเนาะ
คนอื่นนี่ออกเวียกได้แต่สาวน้อยออกบ่ได้
น้อย
บ่มีอยู่มีกินสาวน้อยออกเวียกนี่ บ่อยากปากแห้ง
จังน้อยจังน้อยต้นกันมาว่า กินน้ำกันนะเพื่อน เขาวงการเด้อเขาวงการ
ตอนเช้านี่ สตรอเบอรี่บ่มากันเอียงก็
เออทำไม
ต้มก็ต้มไข่สารปอสารเปล่าเด้แล้วว่าเด้เช้านี่ สาวน้อยออกปุ๊บนี่โอ้มันตักรถได้ไปนะ
เอาล่ะทุกคนคลิปนี้ก็สิได้กลับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปทุกคนยินดีนำคู่สมรสใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็สบายดีเด้อทุกคนเด้อบ่ฮู้ว่าได้ยินบ่เจอกันใหม่คลิปต่อไปทุกคน
อีกู